Thank you
อืม
อืม
เฮ้ยนะเดี๋ยวเขามาชวนไปทะเล
เว้ยเว้ย
ถ้าเขาชวนไปทะเลนะแต่เอ้ย
ขอขอหยุดงานไปทะเลเหรอ
เฮ้ยมาชวน กล้ามาชวนหนูว่าพรุ่งนี้ไปไหนกูก็ฟังไม่รู้เรื่องไปไหนวะอะไรวะ
เขาชวนแพทไปทะเล ชวนแพทไปทะเล
ทะเลไหมทะเล
รู้จักทะเล เขาไปกันกับบริษัทไม่เคยไปเลยสักปี
คนอะไร
พี่แม่มาทำไอ้นี่ให้หน่อยเร็ว ทำทำป้ายให้หน่อยเร็ว
จะอย่างนี้จะมาไปทะเลไหม
อืม
ถามว่าค่ารถเท่าไหร่ เท่าไหร่
ป๋าเนี่ยนะเป็นไงล่ะ
เขาจะเลี้ยงด้วยเหรอ
ถึงหน้าล่ะ ถึงหน้าล่ะเงินไม่เคยเหลือ
ค่ารถเหรอก็ต้องประมาณสามร้อยเทาอ่ะ เมกี้
ป๋าอยู่นี่
มาแขนมาเมกี้ เดี๋ยวบอกว่าเขาล่อลวงไปนี่ค่ะ ไปตุย
เฮ้ย
ไปเลยนะ
เขาจะเอาไปแบบ โยนลง ทะเล
เดี๋ยวเขาชวนไปหรือเปล่า
แพรวพราวเหมือนกันนะ
เสน่ห์เนาะ
แพรวพราวเหมือนกันนะเราอะเรื่อง สุดสายเก่ง
ไปดูมาจากไหนวะ
เหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล
Thank you ใจป่านะเลี้ยงหมดนะ
ค่ารถเท่าไหร่เนี่ย อืม ค่ารถ ตั้งแต่ได้มานี่ลืมไปทีทีทีเดียว
ทีเดียว ลงกี่รอบแล้ววะ <laughs> เออ
ก็ออกดีมากนะ
อยู่บ่อยๆลูกค้าจะได้
ออกได้นะ
จะได้เห็น
เห็นเยอะๆนะ
ยังไม่มีใครรู้จักมั้งเนี่ยพี่โอ้รีวิวไปแล้วยี่สิบสี่เดือนหนึ่ง
อืม แต่ขายไปแบบเยอะมากแล้วนะบอกก่อน
เยอะมาก
ที่ไปรษณีย์คนเดียวก็กี่ลูกแล้วล่ะ
เขามีลูกค้าประจำแล้วนะป้ายเนี่ย
ก็ตอนแรกเขาอยู่สามพันห้า พอเขาเหลือพันห้าเขาก็โอ้โห
พันห้าอะไรล่ะ
โอ้ยพูดผิด สองพันห้า
อย่านะ
พูดผิดชีวิตเปลี่ยน มาเสียงชัดไหมพี่พี่ พี่พี่น้องๆ เสียงชัดอะไรชัดไหม เพื่อความชัวร์ ถอดแล้วใส่ใหม่
ใครยังไม่เคยลองลองได้เลยพี่จ๋า ป้ายนี้ สวยเหมือนเดิม จริงๆอ่ะ หนูว่าขายมานานแล้วตั้งแต่อู้หลายปีแล้ว แต่ไม่มีของมาเลย
แต่โกดังเก่า
อืมเนี่ยเพิ่งมาใหม่พี่จ๋า ของเพิ่งจะเข้านะ
พี่เมฆไม่พอไหมอ่ะ
เห็นปะ
ไม่แบบไม่มีแล้ว
ก็บอกว่าให้เอาเสื้อยืดอะออกเลยเอาไว้แต่หัว
นี่เอาฝั่งนี้ออกไปเลยพี่แม่
เสื้อยืดผู้หญิงนะพี่แม่เอาไว้แต่หัวผ้าไงที่เลือกที่หัวผ้าที่เลือกไว้อะ
อุ๊ยทำไมน้องวัวหน้ามืดจังเลย
เมื่อกี้หลับอยู่ไปอุ้มมา
ยังไม่รู้สึก
เอาแล้วใส่ไปจัง
รวย ไม่รวยทำหน้าแบบ
ยังไม่เห็นหน้าเลย หน้าตาเขาเป็นไงชื่นมื่นไหม
ยิ้มอะ
ยิ้มเหรอ
หน้าเย็นยิ้มแบบไหนยิ้มให้ดูหน่อย
หน้าตาอร่อยเป็นไงบ้างพี่ยิ้มแย้มไหม
ยิ้มแบบไหน
เขายิ้มเขาดีใจ
ยิ้มให้ดูหน่อยมู
ดีใจที่แม่อุ้ม
โอ้ ดีใจ
โอ้ยแม่
โอ้
แม่รู้สึก
เปียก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 
ตื้นตันมากเลยอ่ะที่ลูกให้อุ้มอ่ะ
อยากกินเปียกเปียก กินเปียกเปียกไม่ได้ด้วย
เมื่อวานน่ะได้กินเปล่า
ไม่ได้กินเลยคนเดียวเลย
เราไม่ได้กินคนตัวเดียว
โอ้รวยน้ำสอน
มาอะไรกินหมดเดี๋ยวแม่ให้กินใหม่เย็นนี้
รวย มัวแต่นอนไง
มันได้กินคนอยู่แล้ว
ก็เรียกแล้วไม่มาก็อดกิน มาแล้วใคร เอฟ ซี มารวยกดหัวใจให้มารวยหน่อยพี่
หาแปดเธอ
เออ
ๆอุ๊ย
ซื้อดิไปละ สีสวยนะ
เอ๊ะ ชอบสีแบบเข้มกว่านี้ไม่ชอบชมพูอ่อน
อ๋อ บานเย็นเลยมุกที่หลังอย่าไปหยิบให้เจนะสีนี้
อืมอ่ะเนี่ย นี่ ตอนเย็น
ไม่มันไม่ยังเย็นไม่พอ
เย็นไหมเพราะนู่นนะข้างๆขานั่นเอามาให้เจก่อน
อืม อืม
ดูสิมี เอฟ ซี มารวยมาหรือยังยังไม่มีใครเข้ามาทักทายมารวยเลยเหรอลูกโอ้โหช่วงนี้ เอฟ ซี เธอไปไหนหมดฮะ เธอนะไม่รู้จักมาทักทาย เอฟ ซี ไง
ครับขอบคุณครับว่างเลยครับ
เดี๋ยวอนุญาตใส่ไม้แขวนเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวได้โชว์ทีเดียว
โชว์หัวผ้าทีเดียวพี่วันนี้ไม่ต้องรีบนะ สวัสดีค่ะ เห็นหนึ่งคอมเมนต์ละ
สวัสดี
ชัดเจนโอเคสายเดียวไม่มีจ้า นี่ชื่อน้องมารวยค่ะคนนี้ ฝากกดหัวใจให้หน่อยเนี่ยขอจอขอใจได้ไหม ขอจอขอใจให้หน่อยได้ไหมคะ
เหลืองส้มนะคะ
เราชอบสีนี้อยู่แล้วนี่ เรา
สีสีพศ
เรา เออสีพศ
สีประจำตัว
พศใหม่กับพศเก่า
สีพศพี่ ชอบมากน้ำส้มเหลืองๆนี่มา
ป่าสายวัดป่า
เออแก่แล้ว
แต่วัดป่า
แก่ปัญหาแล้วพี่
โอ
พี่คะใครรู้จักน้องมารวยบ้างเนี่ย
้
เอฟ ซี น้องมารวยไปไหนหมดเนี้ยไม่มีใครเคาะหัวใจให้มารวยเลยค่ะโอ้โหเสียใจแย่เลย เนาะขอเจ้าขอใจให้รวยหน่อยเนาะ พิมพ์ชื่อมารวยมาก็ยังดีพี่เออเปิดการมองเห็นให้หน่อยเร็วๆไม่มีใครเคาะใจให้เลยเหรอช่วงนี้เธอ
มีคนเห็นหรือยังเนี่ย คนอื่นเข้ามาก่อนเถอะ
มีคนทักทายมารวยหรือยัง มารวยหลับเหรอเธอ ดูหน้าหน่อยดิ
น่า
น่าทำไง
เศร้าเศร้าเศร้า
เอาเหรอ ทำไมคอตกตกอ่ะ
เศร้าอ่ะ ชีวิตดูแบบ
ไม่เหลืออะไรแล้วเหรอ
อืม
เหลืออะไรเลย
ใจ ลอยๆ
สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากขอจอขอใจให้หน่อยค่ะ รายงานตัวกันหน่อยคุณพี่ ใครดูอยู่อะแถมมารวยไปเลย แล้วกัน
เฮ้ยมีคนรักทำไงอ่ะ
แจกมารวยไปเลยแล้วกันพี่ ใครเอามั่งนี่ นี่นี่นี่คนนี้นี่ แถมพร้อมอาหารเปียก ดีไหมลูกมารวย ดีไหมมารวย เหลือยัง โอ้
อืมที่มันใส่มาเลย
โอ้สงสารแม่
ไม่ติดกระดุมอันนี้เลย กระดุมข้างหลัง
สวัสดีครับ น้องมารวยอุ้ยทักทายเร็วๆสวัสดีครับ ขอให้คุณพี่ขายดิบขายดีเฮงๆรวยๆนะคะ ที่ทักทายมารวยมารวยนี่เป็นแมวกวักนะ กวักเงินกวักทอง กวักเงินกวักทองมาให้พี่ๆทุกคนเลย ใครทักทายมารวย ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ หนึ่งคนท้วนมารวยเอ้ย
ไม่หมด
หนึ่งคนท้วนเลย สวัสดีครับน้องมารวย
ไอ้ มารวยกับมาลีก็เป็นมาลีดีกว่านั่นน่ะมาลีนอนเถอะ
มารีไม่ให้อุ้มอ่ะ
อืม
มารีให้มุกอุ้มไม่ใช่หรอ
ไม่ชอบให้ฉันอุ้มนะ
ชอบกี่โมง
จริงถ้าเวลาแบบไม่มีใครอยู่อ่ะ
ฉันเคยเห็นอุ้ม
เหรอ
จริง
ไม่มีใครอยู่
เออนางชอบมาห
เอาดี
มันไม่มีใครแล้วไง
า
ๆอ๋อ
แล้วก็ให้อุ
มันไม่มีใคร
เออเธอก็รู้
้ม
อยู่อ๋
มันไม่มีใครแล้ว
จริง
อ
เป็นอย่างนั้น
อุ้มไกลๆด้วยเวลาเราอุ้มเราไม่ได้อุ้มใกล้ชิดนะ
เนี่ยมารวยคือถ้ามารวยแบบอย่างเงี้ยน่ารักลูกเอาไปอะ
อีโยงเหอะ แมวอีโยงเหอะ แมวที่แบบ
อุ้ยป้ายห้อย
อยู่ไปไม่มีคน
ป้ายห้อยครับพี่ อันนี้จะเป็นแบบลูกไม้ เขาจะเป็นแบบอวบๆกำลังดีนะคะ ป้ายนี้นะ ขอบคุณสำหรับหัวใจ อุ้ยใครกดหัวใจให้น้องรวยเนี่ยสามสิบสี่เหรียญนั้นตัวนี้ ขายยังไงกับพันห้าไอ้สองพันห้า
สองรอบแล้วเนี่ย
จะพันห้า
สรุป
จน
ให้ได้เลย
จนลูกค้าจะ
ว่า จะเอฟแล้วนะ
เอาแล้วนะ
เออ ลูกค้ากำลัง
ขายยังไงก่อนสองพันห้าโอ้สวย สวยจังเลยปาดไหล่ชีฟองนะคะ ใครรับรีวิวแจ้งเลย ส่งฟรีรีวิวนะจ๊ะ ในกระสอบก็จะรวมเลยจ้ะพี่จ๋า รวมหัวผ้ารวมน้ำสองหางผ้าเลย แต่โดยรวมงานสะอาดนะ เขาเป็นงานเกรด A เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อย อุ้ยเธอตัวนี้เป็นงานปักเนี่ยทำไมเธอไม่ใส่
ฉันไม่เจอจ้ะ
เอาเหรอเมื่อกี้ วางตรงนี้เนี่ยนะ
จ้ะ ฉันมองไม่เห็นเลยจ้ะ
โอ้โห
เอ็กซ์ แอล
โอ้โอ้ my god โอ้ my god ตัวนี้สวยมากพี่จ๋า ตัวนี้คืองานปักค่ะพี่ แล้วปักทั้งตัวเลย ปักทั้งตัวเลยแม่ ใครรับรีวิวนะ ใครรับกระสอบนี้แจ้งแค่ได้เลยนะ วันนี้อยู่กันน้อยนะคะ เราก็จะไปช้านิดนึงนะคะ มีงานเซ็ตงานปักปะหรือแค่อะไร
เสือ
แม่ขมอน
คะใครอยากได้แม่เสือ
ขมอน ขมอนคุณเอกเก๋ พี่เหม็น พี่เหม็น turn on the right
แล้วตอนชี้มาแล้ว โทรศัพท์
โทรศัพท์โทรศัพท์ให้แพตตี้
อืม
อุ้ยกดผิด
โกดังผ้าค่ะ
เดี๋ยวรอดับเครื่องยนต์ก่อน
กรุงเทพอยู่ที่โรงเรียนขนส่ง
รอดับเครื่องยนต์อ่า ลูกทรายลูกทราย
อ่าเข้าได้ทั้งสายหญิงสายสาว
อุ้ยเธอดูดิ ผิวแบบเนียนนวลเลยเนาะ
อืม
เพราะเรามีตัวช่วยเราดื่มน้ำวันละแปด
เคยดู รีวิวมายังคะ
ลิตร
เปิดอะไรที่ผิว
ดูงานอะไร
เราดื่มน้ำวันละแปด เฮ้ยมันเกินไปเปล่าวะ
คุณพี่ดูงานอะไร
ผิวที่แท้จริง
เนี่ย เอาจริงๆว่าเธอดูดิ เอา
ใช่ผิวจริง
กางเกงกางเกงขาสั้นขายาวคะ
ดื่มน้ำเยอะเกิน
กางเกงยีนกางเกงผ้าคะ
อืม มา
อ๋อเคยดูรีวิวมาแล้วเนาะ
มันออกไปไหน อ้าวเธอตัวนี้ไม่มีเพื่อนเหรอ
Thank you เมกี้
อืม
Thank you คุณแม่กี
เป็น
อ่ะมามามา คุณพี่ ปล่อยโปรให้อีกแล้วนะคะ พี่ขา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ใครรับรีวิวแจ้งค่ะเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองบ้านนะคะ วันนี้แค่ขอปล่อยโปรให้นะคะ เสื้อสาวอวบป้ายซิมบ้าเกรด A ค่ะคุณพี่ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้แค่ก็เอาหัวผ้ามาอวดพี่ๆกันอีกแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ จะเป็นงานรวมแบบเลยนะคะ รวมวัยผู้ใหญ่ขอคนขายอกสาวอวบนะคะ อกเขาจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บวกลบค่ะพี่ รุ่นนี้มือใหม่เล่นได้นะ ในกระสอบเขาจะรวมหัวผ้าน้ำสองหางผ้ามาให้เรียบร้อย คุณพี่ไปเปิดคัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะจ๊ะ อุ้ย สีเหลืองคือผ่องอะ ใครรับรีวิวคือได้ทุกตัวนะคะ
เอาเลย ปักขึ้นก่อนก็ได้
เด็ก
อืมฉันคิดว่าแมว
เออ
แมวแมวอุ้ย
เช้า กลางวัน
ตั้งเวลาไว้ปะเนี่ย
เย็น
ช่วยนี้เก๋มากเลยเชิ้ตตัวเนี้ย
ก่อนนอน
ใส่ตู้แบบ
อุ้ยดูสิ
เอาสีเหลืองสีเหลืองเอาสีเหลืองเอาสีเหลือง
อุ้ย เอามามามาทีเดียว
นี่นี่นี่แบบพิงค์แบบพิงค์สีแดง
อืมอยู่ สี เหลืองแดง
เอาจริงเธอก็ไม่ต่างจากเหมียวหรอกสิบสองตัว จริง
ไอเหมียวมัน oversize เสื้อยืด oversize มันตัวใหญ่
ไม่
มันให้หยิบหยิบมาหยิบให้ใครหยิบให้พี่มุก
แล้วดูระดับไม้แขวนดิ เออสิบสามตัว
ไม่เป็นไรมันเห็นว่าเป็นไอ้นี่ของเธอมันคือใบ
มันชอบอย่างบางทีมันหยิบมาให้ยี่สิบตัวอย่างเงี้ยไม่บอกว่า
ของเธอมันคือใบลาน
ให้พี่เลือกเอามันว่าอย่างเงี้ย
สิบสามตัว
มันบอกให้เธอเลือกเอาเหรอ
อุ้ยงานปักสวยมากค่ะคุณพี่ อุ้ยดูดิ ฉลุแบบนี้เป็นงานหัวผ้านะ คัดแยกทำกำไรกันอีกทีนะคะ ลูกค้าแค่บางคนเขาเปิดหัวผ้าคุณพี่เอาสักหนึ่งร้อยตัวพอค่ะ ขายสักตัวละหกสิบเจ็ดสิบอุ้ยพี่จ๋าได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรแล้วอะกำไรคือเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ส่วนหางผ้าน้ำสองไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะ เนี่ยสีพื้นก็สวยๆเลยนะคุณพี่ค่ะ เขาจะรวมทั้งลวดลาย สีพื้น อุ้ยตัวนี้สวยจังเลยอะดูดิเป็นฉลงฉลุอย่างเงี้ย เราก็ขายกันแพงหน่อยนะทุกคนค่ะ ตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อย ตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมา ตัวไหนเปื้อนเสียซักซ่อมไม่ได้หรือว่าเป็นแบบดีไซน์ที่เราไม่ชอบไม่ถูกใจนะคะ ลดแลกแจกแถมขายโละขายเลราคาถูกๆได้เลยค่ะ เห็นไหม ให้ดูได้ทุกตัวเลย
อืมอืม
อืมไป
ดีมาก
สวัสดีครับ ใครรับรีวิวแจ้งเลยนะครับ คัดแค่หัวผ้ากำไรแล้วเนี่ย หัวผ้าสักร้อยตัว สมมุติหัวผ้าสักร้อยตัว ขายตัวละเจ็ดสิบเจ็ดพันแล้วอ่ะพี่ ลงทุนสองพันห้า
มาดูกัน
ลงทุนสองพันห้าร้อยแต่เอาจริงบางคนขายได้แปดสิบนะ
อ่าเชิ้ตมันสวย
สวยๆอย่างเงี้ย
พอแล้วมั้ง
อ่ะ มาก่อน
หมดยัง
อืมลินิน
อันอันนี้เป็นตัวหนึ่งแล้วกันปิดท้าย
ไอ้ลินินป้ามุกตรงเนี้ย
อืมใช่ใช่ใช่ลิ
อุ้ย ฉ่ำมากแม่ เซตนี้ โอ้โห ลายฉ่ำๆเลยค่ะ ลูกค้าแค่บางคนน่ะพี่ขาเขาขายหัวผ้าได้ตัวละแปดสิบตัวละร้อยเลยนะ ไม่ว่าจะลงตลาดนัด ออนไลน์ ไลฟ์สดขายในห้าง รุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกกลุ่มเป้าหมายเลยนะคะ แต่แค่แนะนำนิดนึง รีดค่ะพี่ คัดหัวผ้าเสร็จเราต้องรีดนะคะ มันจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้านะ จะได้เห็นทรงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยนะ นี่เห็นไหม พวกนี้มันเป็นงานดิบออกจากกระสอบไง มันก็จะยังไม่เห็นทรงที่ชัดเจนนะคะ
เสื้อสีชมพูสวย
มันจะออกเชิ้ตด้วยเพราะว่ามีคอตตอน
แดงชอบ
อืม
เอามารวยก่อนเลย
สามตัวนี้เป็นลินินนะ สามตัวแรกเป็นลินิน
ชอบเชิ้ตเนี้ยมันเป็นลายแบบนี้นะ
นี่ หลับหรือยังเนี่ยคาสาวอวบไปไหนหมดมาค่ะ มาดูเซ็ตเชิ้ตกันบ้างนะคะรุ่นนี้จะเป็นรวมเชิ้ตเลยเพราะว่าเขาจะเขียนว่า cotton ด้วยนะคะเห็นไหมเชิ้ตก็จะเป็นพวกวัยทำงานนะคะวัยผู้ใหญ่พนักงานออฟฟิศได้เลยคุณพี่ค่ะ รีดอย่างเดียวพอแทบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะคัดแต่หัวผ้าพอเอาอันที่จริงแล้วนะ ใครบอกเลยว่าถ้าเราจะเล่นงานกระสอบอะ คัดแต่หัวผ้าน้ำสองหางผ้าไม่ต้องคิดเยอะนะคะ
เป็นลินินแบบเนี่ย ลินินปะ
ไม่ได้
เฮ้ยเชิ้ตกระสอบนี้สวยอ่ะเชิ้ตแบบเนี้ย
โชว์แล้วเมื่อกี้ลืม อืม
อืม
โอ้โหดูดิ เชิ้ตสวยจริงแล้วตัวนี้คือเชิ้ตปักค่ะ พี่เจนใส่ให้หน่อยค่ะ โอ้ ไปไหนกันเนี่ย ไปท้องเหรอ
ว่าเวลาเนี้ยลูกค้าอยู่ไหนกันวะ
อยู่ไหนตลาด
ตลาด
โอ้ยเสื้อคลุมชิโนริสวยมาก
ก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาตอน
สองทุ่มสามทุ่ม
น่ารักมากเลยอ่ะตัวเนี้ย
พี่ ตัวนี้คือผู้ดีมากเหมือนคนให้นมบุตรปะวะ
ผ้าคลุมอะเหรอ
เออ
ผ้าคลุมปั๊มนมมาเหรอ
เออเออใช่ใช่
อุ้ย
เฮ้ยแต่ลายมันสวยนะ ลายมันเป็นชิโนริสวยมากเลยอะ คือถ้าคนตัวใหญ่อะพี่มันใส่แล้วสวยไงมันเต็มไง แต่อย่างแค่ตัวเล็กอย่างเงี้ยใส่แล้วมันก็จะแบบไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะจ๊ะ อืมเชิ้ตสวย
นี่ไงนี่ไงสีฟ้า
นี่นี่ สวย
พี่ดู เชิ้ตงานปักได้หลักร้อยนะจริงเชิ้ตเนี่ยขายดี โอ้ยเชิ้ตโอ้น้องวี่สวยมาก สวยมาก
อืม อืมน่ารัก
สวัสดีครับได้รับของแล้วครับกางเกงยีนหญิง เฮงๆจ้าพี่เอ็ม พี่เอ็มเป็นไงบ้างช่วงนี้ขายดีไหมจ๊ะ
เสียงอะไรตอนแรกเออ
เชิ้ตเนี่ยสวยมากพี่เอ็มเอาเสื้อสาวอวบไปขายด้วยสิ สวยนะลูกเนี้ย หัวผ้าครึ่งราวแล้วอะ
เสียงอ๋อ
พี่เอ็ม
ไม่ใส่คาวแล้วปะ
พี่เอ็มขายป่ะเสื้อสาวอวบอะ อย่าบอกนะตัวนี้ โอลินินเลยอนโอ้ยดูมารวยสิ ลินินเรยอนเอ้ยแป๊บนึงขนแมวเต็มเลย
มารวย มารวย
อู้มารวยคนเดียวเอง
โดนอุ้มนะ
แม่อุ้มผมเองนะแม่
เออ
เออให้แม่อุ้มนานนะวันเนี้ย
ผมก็ไม่อยู่
ไปรับรีวิวเอาเลยนะ
ได้ทุกตัวส่งฟรีนะจ๊ะใครใช้ของเยอะๆทักมาหลังไมค์นะใครมีราคาพิเศษให้นะ
เหมาอ่ะพี่
เหมาแบบสิบลูกยี่สิบลูกอะไรอย่างเงี้ยอะทัก
ไม่เอาแบบสองลูกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เวลาที่แบบมีราคาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าแบบสองลูกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพี่สองลูกก็ราคานี้นะ
เหมา คือเราราคาส่งแล้วไงพี่เอาจริงเราราคาส่งแล้ว
เออ แต่ถ้าจำนวนอ่ะเนาะถ้ามันแบบสิบขึ้นไปอย่างเงี้ยยังพอ
สิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยพี่เออเนาะ
ยังพอลดได้อยู่นะ
มาค่ะใครไลฟ์สดใครใช้ของเยอะๆทักมาคุยราคาพิเศษกันหลังไมค์ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเห็นไหมหัวผ้าแค่ได้เนี่ยพี่ครึ่งราวแล้วนะ ใครขายเก่งๆนะขายละแปดสิบพี่สมมติได้แปดสิบตัวขายตัวละแปดสิบบาทอุ้ยหกพันกว่าบาทแล้วจ้า ได้ทุนแล้วได้กำไรแล้วจะคิดอะไรอีกพี่จ๋า
แขนพอง
แขนพองน่ารักเอาจริงบางคนขายร้อยทั้งร้านอะเนาะ
มันเป็นแบบแขนพอง ใช่
อืม
หนึ่งร้อยทั้งร้านเอาแต่หัวหัวเออ
คัดสวยๆแขวนรีด รีดด้วย
ซักรีดซักหอม
รีดนะพี่
อืม
ถ้าจะเป็นทางที่ดีคือซักรีดถ้าพี่ซักรีดอะผ้าเขาจะฟูหอมอ่ารีดปุ๊บใหม่แล้วยิงป้ายก็ได้เนี่ยติดป้ายเอออย่าเพิ่งไงติดป้ายเข้าไปอ่ะดูแบบเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าเข้าไปอีกนะ
เซ็ตลูกไม้ค่ะคุณแม่
เอาเนี่ย มา เซ็ตลูกไม้อุ้ยลูกไม้ขายได้หลักร้อยนะที่จริงอะลูกไม้แพงแล้วลูกไม้ดีอะพี่ ใช่ลูกไม้แบบมั่วซั่วนะ
ไปวัด
นี่ไปวัดไปวาเขาจะมีแขนกุดนะคะมีเป็นมีแขนอย่างนี้แล้วก็แขนยาวนะ รวมกันในหนึ่งกระสอบเลยนะคะ
ไม้
ไม
ข้าวๆเลยจ้า
สวยๆเลย
เป็นไร
ใครที่ไม่เห็นนะ
คือแมวเป็นไรหืมเป็นไร
<laughs>
หืม
รวยเป็นไร
เป็นไร หืมเป็นไร รวยถ้าแกตอบค่ะฉันก็วิ่งเหมือนกันนะ
ฉันรู้ว่าแกพูดได้พูดมาแล้วฉันจะไปบอกใครว่าแกพูดได้
เป็นแมว ให้เลยจ้ะฉันก็เป็นแมวไง
สาวอวบซื้อมาปีแล้วสี่กระสอบยังไม่หมดเลย
อ๋อปลายปี
ปลายปีใช่ไหมปีใหม่ พี่เนี่ยเจอสายเดี่ยวอย่างเงี้ยเอาไปแมทนะเพราะบางตัวเป็นชีฟองนะคะขายคู่กับสายเดี่ยวคือปัง
นี่ไงเออมันก็ ใส่เป็นคลุมได้พี่
อืม
เพราะว่าข้างหลังเป็นเว้า
อ่ะ อยากสวยๆเลยเนี่ย โอ้โหดูลาย ลายฉ่ำๆเลย โอ้ยหัวผ้ายังขึ้นได้อีกแม่
นี่ไงผ้าม้วนผ้าม้วน
ใครรับรีวิวเอาเลย เดี๋ยวขึ้นหัวผ้าให้เลย เออ จะได้รู้เลยว่าเนี่ยลูกหนึ่งได้หัวผ้าเท่าไหร่นะ นี่พี่จ๋า ลายฉ่ำๆเลยแม่ เถอะมาอีกไหมเธอ
อะไรมา
ขึ้นมาเลย ธรรมดาก็ขายถูกหน่อย อุ้ยตัวนี้สวยเธอ เนี่ยลายอย่างเงี้ยขึ้นหัวผ้าได้ นี่ใส่นนโยนหัวผ้าเลย
อืม
เออ แขนกุดก็สวยจ้า อุ้ยเนี่ยหัวผ้าได้อีกพี่คัดหัวผ้ากันอีกนะ
เป็นนี่ระบาย แขน
ระบาย
ระบาย
ระบาย ระบาย
ระบายระบาย
ใจเย็นใจเย็น พี่เนี่ยหัวผ้าอีกนะตัวเนี้ยชีฟองสวยมาก
สวย ไปคัดอีกทีพี่
ใช่ ตัวธรรมดาขายถูกๆไปเลยอย่าคิดเยอะ ใครขายผ้ามือสองแล้วมานั่งคิดเล็กคิดน้อยอ่ะไม่ได้นะ
นี่ไงดูดิแบบเนี้ย
ชีเอ้ยแขนแขนแบบระบายน่ารักมากเลยเนาะ
แต่อย่างเงี้ยมันจะแขวนไม่ได้ไงพี่มันเป็น แขนตุ๊กตาแขนแบบ
โอ้เนี่ยพี่แปดสิบร้อยหนึ่ง เนี่ยหัวผ้ายังอยู่เลย ตัวธรรมดาไม่สวยอย่างเงี้ยขายไปเลยยี่สิบ สิบบาทก็ได้ไปอะก็ได้กำไรแล้ว
นี่
เนี่ยธรรมดาอย่างเงี้ยขายไปเลยสิบยี่สิบนะ
สายเดียวอย่างงี้ก็คือเอาไป
แมท
แมทกัน นี่ไงเสื้อคลุมแบบเนี้ย
เออนี่ไง เมื่อกี้ไงเราเจอสายเดียวสีดำแมทกับเสื้อคลุมเลย สิบบาทยี่สิบบาท
อุ้ยตัวนี้เก๋
เอ้า ยังไง
ตัวนี้น่ารัก
อ๋อ
แม่แม่มาทำไมก่อน
แม่อย่าตกใจนี่ไม่ใช่แม่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
นี่ลูก
อ๋อมันก็แม่ถ้าแม่มาจะ งวดนี้เนาะงวดนี้
เลยอน อุ๊ย เยเมเนี่ย ต้นกำเนิดของการเอาคางคกมาทาแป้งนะเยเม
ใช่
เรื่องจริง
มึงก็บอกแล้ว
แม่
ตอน
คำว่า
ซื้อนะ
ยังมีชีวิตอะเยเมเอาคางคกมาทาแป้งแล้วมาให้ทุกคนดูอะคิดดูแล้วกัน
เหรอ
เออ
หงายท้องหงายท้อง
หงายท้องทานะ อุ๊ยสวย
อืมเกาะอก
พี่อุ๊ยแคทมาเหมาะกับเธอเลยเนี่ย
เกาะอกพี่เกาะอก
แม่เสือสาว
เกาะอก
พี่แม่นี่ไปทะเลแม่
ฮัลโหล เสือ
บทนี้
เสือต้องไปสวนสัตว์เนาะ เนี่ยแบบว่าถ้าไปทะเลต้องอะไรนะเดฟปีผีเสื้อ
อุ๊ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อู้สีสวยมาก
อืม
เนี่ยโอ้ยสีสายเดี่ยวกับเสื้อเมื่อกี้ไงเออ
หิวนี่ สีม่วงไงเมื่อกี้อืม
เห็นไหม เนี่ย แล้วตัวเนี้ยเป็นเหมือนแบบบางๆที่แมทกับสายเดี่ยวที่เจอในกระสอบได้เลยนะคะ
โหดูดิเชิ้ตก็ยังลายสวยๆอยู่เลย
โอ้เอาขึ้นมาเลยพี่เจค่ะ พี่มันไม่ใช่ดำธรรมดานะ มันมีกิมมิกเล็กๆน้อยๆ เห็นไหม โอ้ยสวยอะใครรับลูกนี้นะ พิมพ์รับรีวิวมาเลย อันนี้ยังขึ้นหัวผ้าได้อีกนะเนี่ยพี่ โอ้ my god สามสี่ไปเลยจ้ะแม่ สวยๆเลยนี่ โอ้ย งานสวยจริงลูกค้าสาวอวบฉันไปไหนก่อน
ขายของ ไลท์ด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวก็มาเย็น
ใช่
แล้วคือรีดอ่ะนี่โอ้ยตัวนี้วินเทจมากแม่
ตัวนี้น่ารักจัง
เออ อุ๊ย มีลูกไม้ so cute
อุ้ยเธอดูแขนตัวนี้ดิ
อุ๊ยพี่มีอะไรแน่นอนหลักร้อยได้ง่ายๆ
ดูดิ
สบายๆอุ๊ย
สีดีด้วย
ออฟฟิศเธอ ออฟฟิศ
อือหือ
นางพญา ตัวนี้นางพญามาเลยจ้ะ
นี่ไงเจ๊อะ
อุ๊ยเห็นไหมพี่เอ้า
มันมีแขก
อีกตัวหนึ่งสีชมพูนั่นไงมุกเอามาอยู่ด้วยกันเร็ว
นี่ไง มาอยู่ด้วยกัน
ๆอืม
เจนใส่มาใส่ อะไรอะไร
อืม
ตัวนี้สวยจังเลยอะ
อ๋อ มาแล้วเหรอ
สวยมาก
อยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนเมย์
โอเค สองบ้านรวมกันสิบกว่าคน
มันมากเลย เอ ไอ
อ๋อ นี่ไง นี่ไงใช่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 
อ๋อไล่มันไปไล่มันไป ดีมากลูกแม่
เก่งมาก
อุ้ยชีฟองค่ะ รุ่นเนี้ยเขาเขียนว่า poly cotton พี่มันก็จะมีรวมเชิ้ตแล้วก็ผ้าบาง
นี่เธอขอดูลูกค้าหน่อยเธอมีครบทุกสี
เออ
เออ
แล้วฉันมีสีเขียวที่ซื้อเจ้ด้วยไง เขียวขี้หมาเออ
เหรอ
ครบเลยเอ้าทำไมทำลูกฉันอย่างเงี้ย
เอ้าฉันมองไม่ฉันนึกว่าฉันนึกว่านางเคลื่อนย้ายเลย
แคท
ฉันนึกว่านางเคลื่อนย้ายไปแล้ว
ไม่มีใครแบบเห็นค่านางเลย
ปกติ ไม่ใช่ปกตินางก็ต้องเคลื่อนย้ายไปแล้วไง
อุ้ยชีฟองสีดำ
แม่แพททำมามารี
พี่เมฆยังไม่ไล่เลยเมื่อกี้ ปกติเขาเชิญลูกเขาไปนอนทางอื่นแล้ว
เชิญเหรอ
อืม ว้าวว้าว
อุ้ยลูกไม้สีดำสวยมาก ที่ใครเจอสายเดี่ยวสีดำพี่จับคู่กันขายเป็นเซตได้เลยนะคะ ใครเจอสายเดี่ยวอย่าไปคิดเยอะพี่เดี๋ยวมันก็เจอคู่ในกระสอบเองนั่นแหละนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้แม่เสือสาวมาอีกแล้วจ้า โอ้ยปัดไหล มีรวมเลยนะ แขนกุดแขนสั้นแขนยาว ไปคัดไปแยกกันอีกทีนะจ๊ะ โอ้สวยเลยเด้
เขียวสวย
เอาเดสสาวออกมารีวิวก็ได้มั้งเธอนะ ช่วงนี้ไม่ได้รีวิวเลย
โอ้ยลมมาแล้วพี่ลมมา
อ้าวพี่เร็วๆ
สวยนะ
ใครจะซื้อใครจะเหมาก็เร็วๆ ปีนี้จะเริ่มไล่เปิดงานให้นะพี่นะ
ปีนี้นะพี่นะ ปีนี้
ที่ร้านขายดีครับ ลูกค้าเริ่มติดใช่ไหมพี่เอ็ม ดีแล้วเราจะได้มีลูกค้าเยอะๆนะคะ
ไป
โอ้โหดูหัวหมดเลยเหรอเราแป๊บหนึ่งพี่ดีไซเนอร์กำลังหา
แม่เสร็จยัง แม่เสร็จยังแม่
หาแม่สีอยู่
ขาดไปได้ยังไงวะ
อ๋อค่ะสีนี้ไปได้ไงสายวัดวันนี้ไงพี่เจน เพิ่งบวชบวชใหม่หลายพรรษา
วัดป่า อ่ะใครสนใจก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะจ๊ะแม่แม่จ๋าโปรโมชั่นนะใครที่เคยซื้อตั้งแต่ สามพันห้าร้อย บาทรุ่นนี้ไม่ต้องซื้อแล้วเอาไป สองพันห้าร้อย พอนะจ๊ะ ช่องทางการติดต่อเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เลยนะ แคปหน้าจอกันได้เลยจ้าอุ้ยมันสวย บาดตาบาดใจเลยเด้อเดี๋ยวค่ะพาดูกัน นี่หัวผ้า พี่จ๋าโอ้โหหัวผ้าเต็มราวเลยอุ้ยต้องรีด รีดโอ้โหพี่ดูดิอ่ะ อ่ะใครสนใจรับรีวิวนะคะได้ทุกตัวเลยแคปหน้าจอมาเลยจ้า